วงการบันเทิงไม่มีคำว่าแผ่วเรื่องความหวานสำหรับคู่รักซุปตาที่กำลังเตรียมเข้าประตูวิวาห์อย่างพระเอกสุดฮอตณเดชน์คูกิมิยะและนางเอกสาว ญาญ่าอุรัสยา ยังคงเสิร์ฟโมเมนต์โรแมนติกให้คนโสดได้อิจฉาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดณเดชน์ได้พาญาญ่าไปทำกิจกรรมสุดโปรดของทั้งคู่นั่นคือการขี่ม้า แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆต้องยิ้มตามและแซวกันยกใหญ่ไม่ใช่ภาพขี่ม้าสุดเท่แต่เป็นเบื้องหลังความใส่ใจของว่าที่สามีที่ดูแลว่าที่ภรรยาอย่างละมุนทุกขั้นตอน โดยระหว่างเตรียมความพร้อมก่อนการขี่ม้าณเดชน์ได้สวมบทบาทเป็นสไตลิสต์และผู้ดูแลความปลอดภัยส่วนตัวช่วยญาญ่าแต่งตัวและเช็คความเรียบร้อยซึ่งไฮไลท์ที่ทำเอาแฟนคลับใจฟูคือโมเมนต์ที่ณเดชน์โชว์สกิลการถักเปียซึ่งพระเอกหนุ่มบรรจงถักเปียให้ว่าที่ภรรยาคนสวยด้วยความตั้งอกตั้งใจงานนี้ณเดชน์ได้แชร์โมเมนต์หวานฉ่ำนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวคูเจอร์มัสพร้อมแคปชั่นสั้นๆน่ารักน่ารักตามสไตล์ของเขาว่าฮีฮีกรอบกรอบ ทันทีที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้วนั้นเรียกยอดไลค์และคอมเมนต์จากทั้งเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆทั่วประเทศอย่างถล่มทลายอาทิ happy น่ารัก cutest couple ถักเปียคล่องและน่ารักถักเปียสวยขึ้นเรื่อยๆกว่าลูกจะไปโรงเรียนเก่งแน่ๆไฟกับจี๊ดคู่รักคู่มั่นคู่สร้างคู่สมคู่ที่น่ารักที่สุดน่ารักมากพี่แบร์ถักเปียสวยแล้วนะคะอนาคตข้างหน้าเปียให้ลูกสาวได้สบายๆเลยค่ะเป็นต้น